เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
กันเทวีค่ะชื่อเล่นชื่อน้องทีนะคะ
วันนี้มาสัมภาษณ์ที่สถานทูตเกาหลีนะคะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ ได้มีการเรียนภาษาจากที่ไหนมาบ้างไหมคะ
อ่าเรียนภาษานะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้เรียนภาษาเลยนะคะ แต่ว่าทาง เค ที Visa เป็นคนส่งแบบฟอร์มให้อะค่ะ แล้วเราก็อ่านนะคะ ก็ทำการบ้านประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ
แล้วตอนที่ไปสัมภาษณ์อะค่ะคำศัพท์แบบว่าเป็นทางการหรือว่าแบบเป็นศัพท์ง่ายๆที่เราสามารถฟังออกไหมคะ
ก็สามารถฟังออกนะคะเอ่อถามง่ายๆอะถามง่ายๆ
แล้วก็ความรู้สึกอะค่ะ ก่อนที่จะสัมภาษณ์กับหลังสัมภาษณ์เรามีความรู้สึกแตกต่างยังไงกันบ้าง
ตื่นเต้นเอ่อวีซ่าผ่านก็ตื่นเต้น แล้วก็ก่อนสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ท่านทูตใจดีค่ะ
แล้วก็อยากให้เล่านิดนึงอะค่ะ ตอนที่รับพาสปอร์ตค่ะ ตอนนั้นคือรู้ไหมคะว่าผลวีซ่าผ่านแล้ว หรือว่ายังไม่รู้ว่าผลวีซ่าผ่าน
อ๋อไม่รู้อะค่ะว่าผลวีซ่าผ่านคือไม่กล้าไม่กล้าดูอะค่ะ ต้องออกมาหาน้องอะค่ะ ช่วยดูว่าผลผ่านไหมผ่านไหมตื่นเต้นมาก
แล้วประทับใจอะไรในบริการของบริษัท เค ที Visa แล้วบ้างคะ
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเข้าบริการเลยค่ะ ดูแลดีมากทุกอย่างเลยถามแล้วก็ตอบไวอะค่ะ ใช่
แล้วของคุณพี่อะค่ะ เคยมีเคสประวัติเวอร์วีหรือว่ามีการรายงานตัวกับอะไรมาบ้างไหมคะ
ที่เราไปอยู่เกาหลี สอง ปีอะค่ะเวอร์วีสองปีรายงานตัวกลับตามกฎหมายเนาะกฎหมายที่เขาระบุอะค่ะ แค่นั้นเอง
อันนี้คือทำวีซ่า เอฟ หก สัมภาษณ์รอบเดียวคือผ่านเลยใช่ไหมคะ
รอบเดียวผ่านเลย ใช่ค่ะ รอบเดียวผ่านเลยค่ะ ดีใจมาก
เอ๊ะรอบเดียวผ่านเลยถือว่าปังมากๆเลยนะคะ อยากแนะนำอะไรให้กับคนที่กำลังจะเตรียมตัวสัมภาษณ์ เอฟ หก บ้างไหมคะ
ฝึกตอบคำถามคำถามง่ายๆอะค่ะ รอบตัวเรานี่แหละชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ชอบสีอะไรชอบอาหารเกาหลี ประเภทไหน ชอบอาหารเกาหลีไหมอากาศวันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยธรรมดาค่ะ แล้วก็วันนี้วันอะไรแค่นี้ค่ะที่ถามนะคะ
เดี๋ยวขอสามคำเกี่ยวกับความรู้สึกวันนี้หน่อยนะคะ
ปังมากแม่ <laughs> ปังมากขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณอ่า เค ที เนาะวีซ่ามากๆเลยค่ะ ที่อ่าให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมาตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ปิดจ็อบวันนี้รับพาร์ทสี่คนผ่านสี่คนแบบสวยๆ ปังๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย